สวัสดีค่ะพระอาทิตย์ทุกดวงยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ๋ย Sunflow Ava จะบอกว่าวันนี้รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงมีรถอยู่ข้างหลัง พาน้องหยกไปขายหรือเปล่า หั่นเป็นชิ้นๆแล้วเอาไปขายดีป่ะล้อเล่นล้อเล่น ก็วันนี้นะคะเป้าหมายของเอวานะคะก็คืออยากทำก็คือจะเหมาของนะคะจากร้านขายของชำค่ะไปให้คนอื่นๆเพราะอย่างที่เราได้รู้กันนะคะว่าร้านขายของชำตอนนี้ก็ได้ผลกระทบเยอะจากพิษของโควิดเหมือนกันนะคะตอนนี้เอวาก็เลยอยากมาเป็นผู้ให้ครั้งนี้นะคะโดยที่จะเหมาทั้งร้านเดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะเอวาเช่านะคะ food truck มาด้วยค่ะจะว่าตื่นเต้นมากๆเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่แบบเช่า food truck มาแล้วข้างในก็คือนันลงค์นะคะนันลงค์โบกมือให้หน่อยค่ะยิ้มด้วยโบกมือยิ้มด้วย <laughs> โดนบังคับมาขับนะคะก็มาเป็นพลังแห่งการให้กันนะคะทุกคนหวังว่าวันนี้จะ ภารกิจจะสำเร็จลุล่วงนะคะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะไม่งั้นเราไปเริ่มกันเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าร้านเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเอวามาถึงแล้วนะคะที่บ้านพักข้าราชการซอยราชวิถี2นะคะก็ที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่พระอาทิตย์ดวงหนึ่งนะคะบอกมาว่าต้องการความช่วยเหลือมากๆเลยนะคะก็เอวานะคะอยู่กับตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปหาเขากันดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โน่
มีลูกสองคนเหรอคะ
เดินมาลูก สวัสดีพี่ก่อน
สวัสดีค่ะชื่อน้องอะไรคะ
โตโน่ค่ะ
โตโน่น่ารักน้องโตโน่กับน้องอะไรคะยูโด
ค่ะ
ชื่อเพอมากเลยหนูก็ต้องเอวาได้ <laughs> สองพยางค์เหมือนกัน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอวา
อยากทราบว่าชื่อพี่อะไรเหรอคะ
พี่แดงค่ะ
พี่แดงอยากทราบพี่แดงมาขายตรงนี้นานหรือยังคะ
ก็ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้เป็นทำงานเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหม
ค่ะเป็น ค่ะเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็คือเรียนจบ1 ปีอะค่ะ
อ๋อผู้ช่วยพยาบาล
พอดีมันไม่มีค่าเวรแล้วก็อย่างลูกก็ไม่มีใครดู
คือเปิดตรงนี้แล้วเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างขายได้ไหมคะช่วงนี้
ก็คือร้านที่ร้านเล็กๆแล้วก็อยู่กลางซอยอย่างเงี้ยค่ะก็
คนก็เลยไม่ค่อยเห็น
คนไม่ค่อยมี
หนึ่งขายได้วันหนึ่งขายได้เยอะไหมคะถ้าแบบทั้งหมดในร้าน
ดูแลลูกอยู่ที่บ้าน วันละพัน 1,500 2,000 อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อวันหนึ่ง 1,500 ก็ถือว่าไม่เยอะเพราะของก็ถือว่าเยอะอยู่สำหรับของนะคะ
ค่ะ <laughs> พอดีพี่ก็ไม่มีทุนไม่มีอะไรก็พอได้ขาย
แล้วน้องๆตอนนี้เรียนอยู่มอะไรแล้วเหรอคะ
ไอ้น้องคนเล็กเรียนอ่ยู่โตโน่เรียนอยู่ป
โตโน
.5
ป.5 แล้วก็
ค่ะพี่ยูโดเรียนอยู่ม .2
แล้วคุณแม่ก็คือเหมือนแบบดูแลลูกก็คือออกมาแล้วก็แบบทำธุรกิจนี้ก็คือส่งลูกเรียนก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะก็คือ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่แบบแข็งแกร่งมากเลยค่ะเป็น
ทั้งบ้าน ขอบคุณค่ะ
คุณแม่แบบเข้มแข็งมากเลยค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเอวามาทำความดีค่ะก็เลยอยากมาเหมาของร้านพี่ๆอะไรเอ่ย
แดงค่ะ
พี่แดงหนูจะเหมาทั้งร้านเลยค่ะ
ไม่อาย ของมีน้อย
<laughs> ไม่เป็นไรอ่ะนี่ถือว่าเยอะค่ะเอาจริงเยอะกว่าที่หนูคิดก็แบบเป็นกำลังใจให้พระอาทิตย์หลายคนที่ดูอยู่ให้แบบอย่ายอมแพ้นะคะเพราะพี่แดงต้องเลี้ยงลูกสองคนก็จริงๆนะอาชีพบางอาชีพเรายังลาป่วยลานู่นได้แต่อาชีพแม่เราลาป่วยไม่ได้เราพักไม่ได้วันนี้หนูก็เลยมาตอบแทนเนาะอาชีพแบบคุณแม่คนหนึ่งนะคะที่แบบดูแลลูกจนเติบโตมาน้องโตโน่แล้วก็ยูโดนะคะแล้วก็ขอเหมาทำโอ้ยพี่แดงร้องไห้ทุกคนเลยว่าก็จะร้องไห้เหมือนกันพี่แดงไม่เป็นไรนะคะแล้วหนูก็ไม่รังเกียจพี่แดงไม่ต้องยืนไกลก็ได้ค่ะตอนแรกที่หนูได้ฟัง story จากน้องจ๋าหนูก็จะร้องไห้คือแบบรู้เลยว่าพี่แดงผ่านอะไรมาเยอะมากๆแล้วมันก็ สถานการณ์ตอนนี้ก็ไม่ง่ายด้วยและพี่แดงได้ข่าวอันนี้ก็คือเหมือนกู้เงินมาเพื่อเปิดร้านด้วยตอนนี้ก็ต้องผ่อนด้วยใช่ไหมก็ใครที่อยู่แถวนี้นะคะมาอุดหนุนพี่แดงกันเยอะๆนะคะพี่แดงอยู่นี่ตรงมาอุดเดี๋ยวหนูจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวขึ้น Google Map ให้เลยอยากให้มาอุดหนุนกันนะใครที่อยู่แถวนี้ช่วยกันคนละไม้ต้องบอกว่าคุณพ่อก็ตอนนี้ก็เป็นเหมือนคุณพ่อก็หนูเชื่อว่าคุณพ่อก็เป็นเทวดาคอยคุ้มครองพี่แดง
ค่ะ
แล้วก็ลูกแล้วไม่อยากให้พี่แดงโทษตัวเองเพราะหนูว่าคุณพ่อทุกคนนะคะรักลูกแล้วการที่เขาไปกู้ให้พี่แดงเขาก็อยากให้ลูกเขามีอนาคตที่ดีแล้ววันนี้พี่แดงคือพี่แดงต้องภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ
ค่ะ พ่อเขา ดีอย่างตรงรับราชการแต่พอดีเมื่อก่อนอะเป็นคนใจดีเหมือนที่ไปค้ำประกันให้รุ่นน้องนั่นที่แล้วทีนี้เขาก็หนีออกไปจาก
ค่ะ
ไปค้ำให้เขาเราก็ต้องมานั่งจ่ายหนี้ให้เขาอย่างเงี้ย ก็เลยเงินเดือนมาก็
ก็ไปชำระหนี้หมดเลย
ต้องใช้หนี้ให้ ค่ะ
แล้วด้วยความที่อยู่ตรงกลางด้วยคนก็ไม่ค่อยเห็นแล้วก็มีร้านอื่นๆอีกร้านสะดวกซื้ออีกห้างอีกนู่นนี่ทำให้คนก็อาจจะหลงลืมร้านขายของชำไปด้วย
ขอบคุณ
ก็หนูอยากบอกพี่แดงว่าพี่แดงคือผู้นักสู้แล้วคือซูเปอร์ฮีโร่จริงๆแม่ทุกคนอ่ะคือซูเปอร์ฮีโร่เพราะแบบเขาทำให้ลูกๆมีทุกวันนี้ พี่แดงเลี้ยงลูกสองคนจากที่อยู่ในท้องจนโตมาค่ะเนี่ยพี่แดงไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาละพี่แดงคือซูเปอร์ฮีโร่ค่ะเราต้องคิดดูว่าต้องแบบเข้มแข็งแค่ไหนแบบกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้หนูเหมาหมดเลยค่ะทั้งร้านเลยเอาหมดเลยค่ะทั้งข้างใต้ในตู้ทุกอย่างเอาหมดเลยค่ะเดี๋ยววันนี้พี่แดงก็เป็นสะพานบุญด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยเพราะว่าเดี๋ยวหนูก็จะไปแจกแถวราชดำเนินต่อค่ะให้คนหลายคนที่ไม่มีบ้านตกงาน
ค่ะ พี่ก็ พี่ก็ได้เหมือนทำบุญซื้อของมาให่ม่
ใช อ๋อดีใจมากเลยค่ะแบบรู้สึกแบบได้ช่วยถูกคนอะไรอย่างนี้แล้วก็
ก็
มันปลื้มใจจริงๆนะคะก็อยากขอบคุณพระอาทิตย์ทุกดวงเหมือนกันที่ทำให้เอวาสามารถทำสิ่งนี้ได้นะคะแล้วก็งั้นเรามาช่วยพี่แดงขนของกันดีกว่าค่ะทุกคน ก็เมื่อกี้นะคะได้ครบแล้วทุกอย่างนะคะได้นับว่ามีทั้งหมดอะไรบ้างยอดเท่าไหร่บ้างก็จะถามความรู้สึกพี่แดงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แดงบอกยังตื่นเต้นอยู่เลย
ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะคิดราคาของไม่ขึ้นเลย
คิดราคาของหยิบไปแบบพี่แดงไม่คิดราคาตอนแรกแบบกะว่าจะขับรถหนีแล้วไม่ใช่นะคะจะให้ดูข้างในร้าน เกลี้ยงแล้วค่ะตอนนี้ หมดแล้วนะคะมีแค่แบบอาจจะมีอันข้างล่างที่พี่แดงบอกไม่ได้เพราะว่าต้องคืนส่วนเขานะคะ ก็อยากให้พี่แดงบอกความรู้สึกในวันนี้ที่หนูมาเหมาของพี่แดงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อย่างคุณเอวาบอกว่า จะได้เอาไปบริจาคให้คนทั่วไปพี่ก็ตื่นเต้น เหมือนพี่ได้ทำบุญด้วยอีกคนนึงอะค่ะ ถึงจะเงินนิดเงินหน่อยหรือว่าจะข้าวของนิดหน่อยแต่พี่ภูมิใจมาก
ใช่เพราะเหมือนตอนนี้พี่แดงเหมือนเป็นสะพานบุญ
ที่ ค่ะ
นะ ให้ครอบครัวพี่แดงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮง สุดท้ายนี้ค่ะก่อนที่เราเดี๋ยวหนูจะต้องไปราชดำเนินแล้วค่ะมีหลายคนเลยที่ไร้บ้านตกงานไม่มีอาหารกินรอของจากพี่แดงอยู่นะคะที่วันนี้ที่พวกเรามาเหมาเดี๋ยวขอตัวว่าขอตัวก่อนนะคะพี่แดงมาเดี๋ยวจะมาเยี่ยมเยียนใหม่รวมถึงใครนะคะที่อยู่ตรงนี้พี่แดงบอกอีกทีได้ไหมคะว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหน
ค่ะขอบคุณค่ะ ร้านที่ตั้งอยู่ลาดวิถีซอย2นะคะตรงเข้ามากลางซอยก็จะเจอเลยค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากอุดหนุนพี่แดงกันเยอะๆนะคะรวมถึงถ้าใครที่เจอร้านที่ลำบากหรือต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็ให้ช่วยเขาด้วยก็เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวว่าขอตัวไปราชดำเนินก่อนวันนี้ขอบคุณพี่แดงมากๆนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกเรื่องขอให้พี่แดงสู้ๆต่อไปนะคะแล้วก็ให้พี่แดงมีความสุขมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กอดกันให้กำลังใจกัน ก็ตอนนี้นะคะเอวาจะเริ่มแจกจะบอกว่าคนเยอะมากแถวเริ่มยาวขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาแจกเลยนะคะแล้วน่ารักมากมีพี่คนนึงนะคะมาแจกข้าวกล่องเหมือนกันเป็นร้อยกล่องเลยก็เลยจะยืนข้างๆกับเรานะคะก็ตอนนี้ของเยอะมากนะคะหวังว่าจะพอสำหรับทุกคนนะคะงั้นเรามาเริ่มแจกกันเลยดีกว่าก่อนที่แสงจะหมดโอเคค่ะพี่พลอยมาช่วยหนูหน่อย อยากเอาอะไรคะ ขอบคุณนะคะ อะไรนะคะ แป๊บ
น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจาน
ไป
เป๊ปซี่กับสไปซ์
สเปซ
สเปซ ใครทานนี่ไหมคะ ไทเกอร์นะคะ
ไทเกอร์อยู่ข้างหน้าหนูค่ะพี่
กาแฟคนละกระป๋องหมดแล้วของหมดแล้วกาแฟมีแล้วเอาไปสามอย่างก็ครบแล้วครับสามอย่าง ไม่ต้องเลือกมากเอาอะไรครับ หมดแล้วครับ
น้ำตาลน้ำมันหมดแล้วนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะแจกของเสร็จหมดแล้วจะบอกว่าหดหู่มากอะ หดหู่มากจริงๆเพราะยังมีอีกหลายคนที่แบบ ยังไม่ได้ของมีแบบที่เราเห็นเนาะมีคุณลุงตาบอดมีแบบตอนที่เหลือแค่เกลือทุกคนยังต้องแย่งเกลือกันน่ะคิดดูดิ คือแบบมันหนักมากเลยค่ะทุกคนก็อยากให้ใครที่แบบผ่านมาแถวนี้เนาะก็อยากให้แบบมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเขาน่าสงสารจริงๆอะก็อยากฝากทุกคนเนาะให้เป็นแบบ ถ้าใครว่างอะไรเงี้ยก็ให้แบบมาช่วยเล็กๆน้อยๆเอาอาหารมาให้10กล่องก็ได้ไม่จำเป็นต้องแบบเหมาทั้งร้านเหมือนที่เอวาทำก็ได้ค่ะแค่แบบ มาช่วยเพราะตอนเนี้ยทุกคนพวกเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนเราทั้งหมดเราก็อยู่บนโลกในบนเดียวมีบ้านเดียวกันก็คือโลกใบเดียวกันประเทศเดียวกันก็อยากให้ทุกคนนะคะที่ดูอยู่แบบมาช่วยพวกเขาเยอะๆเพราะว่ามันน่าสงสารมากแล้วตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าเหงื่อซกมากนะคะเพราะว่าแบบคนเยอะมากแล้วก็ไม่มีแอร์ไม่อะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเอวากลับบ้านก่อนนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะทุกคน ก็วันนี้นะคะหลังจากที่เอวาได้อิ่มบุญนะคะแล้วก็อิ่มใจแล้วเนาะเอวาได้ทำการเหมาของแล้วก็ได้เอาของไปแจกให้ผู้คนที่ต้องการนะคะตัวช่วยของเอวานะคะที่เอวารักมากๆตอนนี้เราก็ใช้อยู่จริงๆนะคะนั่นก็คือแทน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  Hair One Hya Filler ค่ะ จะบอกว่าเขาดีมากๆนะคะกับผิวเราเพราะเขามีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะที่ช่วยให้ผิวเราเต่งตึงผิวหน้าเอวาเนี่ยก็คือจะสดใสตลอดเหมาะมากๆกับคนบางคนที่แบบอุ๊ยอยากไปฉีดแบบฟิลเลอร์เพราะเราก็รู้แล้วว่าฟิลเลอร์จริงๆก็คือทำมาจาก hyaluronic นะคะตัวนี้นะคะ Hair One Hya Filler เนี่ยมีสารสกัดถึง8ชนิดเลยค่ะให้ความชุ่มชื่นสูงมากๆเพราะหลายตัวที่เอวาใช้เนี่ยบางทีก็จะมีแค่ 2-3 ชนิดแต่อันนี้รวมให้ถึง8เลยค่ะคือให้แบบจุกๆเลยคุ้มค่าแน่นอนแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ จะบอกว่าอันนี้นะคะเหมาะมากๆกับคนที่เป็นริ้วรอยนะคะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยแบบเล็กๆแบบตีนกาเล็กๆรอบดวงตาหรือว่าจะแบบบนหน้าผากหรือว่าจะร่องแก้มนะคะก็คือสามารถใช้ได้มันจะทำให้ริ้วรอยตรงนั้นเนี่ยดูตื้นขึ้นค่ะแล้วก็บางลงนี่เลยค่ะวิธีใช้แบบสไตล์เอวานะคะ ชึบ น่ารักมากเลยแพ็กเกจเขา I love it แล้วก็หยอดนะคะประมาณ 3 หยดนะคะ แล้วเราก็จะ warm นะคะบนหลังมือของเราเพื่อให้ตัวครีมเนี่ย เข้ากับอุณหภูมิของผิวเรามากที่สุดเพื่อทำซึมซาบที่ดียิ่งขึ้น หลังจากนั้นเราก็จะมาแตะที่หน้าแบบนี้นี่เอวาจะแตะเป็น 5 จุดนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆที่คอ หลายคนเห็นผู้หญิงหลายคนนะชอบทาที่หน้าแต่ว่าไม่ทาที่คอแล้วแบบ <laughs> บางคนมันไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะเดี๋ยวคอเราจะเหี่ยวนะคะ เราก็จะต้องแต่งตรงนั้นแล้วเราก็จะชอบทาใต้ตาด้วยค่ะ เพราะว่านอนน้อยนะคะช่วงนี้ใต้ตาคล้ำ และแน่นอนนะคะมาถึงช่วง Sunflowava ทั้งทีเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นดีๆมาบอกค่ะ ทางเจ้าของแบรนด์น่ารักมากๆ บอกว่าลดนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแบบเด็ดดวงมากๆค่ะทุกคน จากปกตินะคะ ขวดละ 980 บาทนะคะ ตอนนี้เหลือขวดละ 490 บาทค่ะ ลดไปเยอะมากๆ ของถูกและดียังมีอยู่จริง ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เอวาแนะนำมากๆไปตามกันเยอะๆนะคะ เพราะเอวาใช้แล้วดีจริงๆนะคะ ก็ add ไลน์ได้เลยค่ะ @hairwon นะคะ ขึ้นให้ตรงนี้เลย หรือว่าจะไปติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายก็ได้ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เอวาแบบหน้าสบายแล้ว หน้าชุ่มชื่นแล้ว แล้วก็ สบายหน้าสบายกายสบายใจมาก ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน ก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกด subscribe like share คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าอยากเห็นเอวาทำอะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกนะคะ จะได้รู้ก็ I love you big much นะคะ แล้วก็หวังว่าการที่เราทำครั้งจะทำให้ทุกคนยิ้มได้ แล้วก็มาเป็นตัวแทนของผู้ให้กันนะคะ การให้ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ค่ะ แค่เราทำจากใจมันก็ดีเสมอแหละ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย I love you big much เอาจริงๆป้าเอวายังดาวอยู่เลยอะคือจากที่เห็นคือมันเศร้ามากว่าแบบ ตอนที่พวกเราของหมดแล้วพวกเราโยนเกลือไปอะแล้วทุกคนก็ยังแบบ แย่งเกลือกันอะคิดดูดิระหว่างที่แบบ มันก็รู้สึกแย่เพราะว่าแบบเอวามีบ้านแบบ13ชั้นใช่ป่ะระหว่างที่แบบเขาไม่มีอะไรเลย เอวาเห็นคุณตาที่แบบ ตาบอดไม่มีตาหรือแบบคุณลุงที่แบบแขนก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยที่เป็นพิการแล้วก็แบบ ต้องมาต่อแถวเอาของอะไรแบบเนี้ย คือเรารู้สึกว่าอยากทำได้มากกว่านี้อยากช่วยเขาได้มากกว่านี้นะคะ ก็อยากบอกทุกคนที่แบบดูคลิปนี้อยู่นะคะว่า ให้ไปช่วยเถอะ ก็เอวาก็สัญญานะคะว่าเป้าหมายของช่อง Sunflow Ava ก็คือเอวาก็จะให้เท่าที่เอวาให้ได้หลายคนอาจจะคิดว่าเอวาแบบรวยมาก แต่จริงๆจะต้องบอกก่อนว่าเงินที่เอวาหาได้จากการทำงาน เอวาใช้ทำคลิปหมดเลยนะคะ เอวาไม่ได้ของงบจากคุณพ่อหรืออากงด้วย เพราะฉะนั้นอาจจะทำได้ไม่เยอะเท่าบางคนที่ทำได้เยอะ เอวาก็อยากทำได้เยอะกว่านี้ ก็หวังว่าในอนาคตจะหาเงินได้เยอะกว่านี้เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือคนต่อไปนะคะ